เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผม WIN LIKE AOT แล้วที่ผมจะมาเล่นเกม Stickman ขวาน5หรือว่า Stickman 5หรือขวาน5ก็ได้ อ้าวชิบหายกูใช้ชิยาไปหมดเลยนี่หว่าไม่ใช่มันคือท่าไม้ตายกูพูดผิด ช่างมันเถอะ คาตานะ ไม่ใช่คาตานะมันคือใบมีด ใช่ถูกแล้ว เฮ้ย ชอ headshot headshot อีกทีหนึ่งอุ๊ยเดี๋ยวกูลืมปิดเลือดชิบหาย โอเคโอเค เดี๋ยวที่กูปิดทัน มาได้เวลาใช้พลังของเอเรน ช่างมันเถอะ ตัวใหญ่เท่าต้นไม้เลย จริงๆแล้วมันก็แค่กดครั้งเดียวนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ แต่ก็น่าจะมีหลายคนรู้แล้วแหละเพราะกูมันโง่ยังไงล่ะ หยอกหยอกหยอก อร่อย อร่อยกินกระจก โอ้โหตู้ระเบิดถังขยะระเบิด ใครเข้าระเบิดไปไว้ในถังขยะเนี่ยรู้ไหมว่าอันตราย อันตราย ทำลายข้าวของ easy กระจอก โปโปกายนี่วะไม่ใช่ถูกแล้วโปโปกาย ผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมคนเขาต้องเรียกว่าโปโปกายทั้งที่ตัวมันไม่ได้สีม่วงทั้งตัวมันแค่ใส่ชุดยาม แต่ผมก็เพิ่งรู้นะว่าคนที่พากย์เสียงของโฟนกายก็คือสกอตคอตันนะ ได้ทำการบอกทุกคนเลยนะไม่ใช่เด็กบอกไม่ใช่บอกทุกคนสิบอกถึงว่าบอกคนที่แบบว่าพากย์เสียงของพวกเฟสดี้นะครับ หนึ่งและหนึ่งในนั้นก็มีสกอตคอตันผู้พากย์เสียงของ โฟนกาย โฟนกายอ่ะโฟนกายถูกแล้ว นั่นแหละ ผมก็เพิ่งรู้นะว่าเขาก็คือคนที่พากย์เสียงของโฟนกาย ก็คือผมแทบจะแยกเสียงไม่ออกเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่เคยได้ยินเสียงของสกอตคอตันเหมือนกันนะครับ และแถมคนที่ เขาก็แบบมีทฤษฎีสงสัยคงจะเป็นไอ้นั่นน่ะโปโปกายคงจะเป็นโฟนกายไม่ใช่ครับ คือคนภาค โปโปกายนะครับคนละคนกันเลยครับ ไม่ใช่คนเดียวกัน กระจอก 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 อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนี่ไอ้นี่มันซ่า งานศพงานศพงานศพ งานศพ งานศพ อ๋อใช่มันคืองานศพใครก็ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกัน เผาด้วย ใจเกเรอุ้ยบักบักบัก อย่าตามมาใจเกเร เผาแม่ง ใจเกเร ใจเกเรใจเกเรเผาศพให้ด้วยเดี๋ยวญาติเขามาว่ากูว่า ทำลูกเขาดูไม่เผาศพให้ ถอยไปใจเกเร เดี๋ยวมันจะแตกหนึ่งสวยพี่สวยนะ ดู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  ถ้าเกิดมึงจะห้าวขนาดนี้มึงไม่เอาโปโปกายกูตายหายน่าสงสารเลย สปริงแท็บมึงไม่เข้าไปสิงแล้วเหรออ่ะ ตายเลย เผาศพให้ด้วยเผาศพให้อีก เอ้า ตายเลยแค่ผมแค่เผาศพให้แค่นี้เองก็ตายเลย รถไฟเผาขยะอ้าวโปนกาย โปนกาย โปนกายเอ้ยตายซะแล้ว เอ้ยเดี๋ยวโปโปกายสิทำไมผมชอบจำสับสนว่าระหว่างโฟนกายกับโปโปกายเนี่ย ก็งงจริงๆ เพราะมันมีคำว่ากายเหมือนกันแล้วมั้ง สับสน โอ้โหเชี่ยเชี่ยเชี่ยเหี้ยเอ้ย ไม่ต้องมาเลือดหรอกมึงอะตายหายน่าสงสารไปซะ ยังจะพูดคำว่าเลือดอีก ไม่เห็นมีเลือดเลย ไม่ต้องมาวอตเลย ยังจะมีคำว่าเลือดอีก อ้าไปเถอะ ไม่ไงเอา ตกต้นไม้ ยิงอะไรอุ้ย ก็จะโดนแบนไหมเนี่ย อย่าตามกูมาใจเกเร ได้เงิน 5,500 5,500ถูกแล้ว เอาอะไรดี เอาขวาแล้วกัน เพราะตัวนี้เป็นตัวละครที่ผมชอบนะครับมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะครับเพราะว่ามันสามารถปาขวานและ ไอ้นั่นได้ด้วยนะครับ ปาขวานและใช้ระยะไกลได้ด้วยก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีประโยชน์มากกว่าคนคนหนึ่งนะครับ ผมหมายถึงไอ้คนคนหนึ่งนั้นก็คือไอ้เจ้าตัวที่มันแบบเป็นระเบิดครับ อย่าไปคิดมากนะฮะ เพราะว่าผมจะไม่อยากติด หมายถึงว่าติดความรักนะครับ นุบ เพื่อนลงไปลงไปลงไป ไม่พังให้วะ ไม่พังวะ เฮ้ย พังดิเฮ้ย เฮ้ย เอ้ากูแค่ทำมันนี้ทำลายนี้แม่งพัง โอ้เจ็บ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  บักเลยกูขึ้นไม่ได้โอ้โหโอ้โหจิ้มหน้าขนาดนี้ เออเออ เออ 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 เฮ้ยเพื่อน กูบอกว่าจะทำอะไรที่มันรุนแรงเลยเพื่อนเดี๋ยวช่องกูโดนแบนไอ้ตูด ย่อมย่อมย่อม เอ้ยจะชาร์จพลังถ้าไม่ตายกูสักหน่อย ดีมากไอ้ลูกน้อง ไม่เสียแรงเลยที่ข้าได้เปลืองตังค์ซื้อเองมา มึงโป๊มึงจะเสียดายตังค์ทำไม ไปลูกน้อง กูบอกว่าอย่าทำอะไรที่มันรุนแรง ตูด มานี่ มานี่มา เสียงปลาขวานของมึงโคตรแอปเปกเลยว่ะ ยิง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  โอ้โหมึงยิงกูกลางอากาศได้มึงโคตรจะเกินไปละ ยืนบังเอาไว้ยืนบังเอาไว้อย่ารู้งานดีนะมึงอ่ะ ระเบิดเป็นแถบเลย ดีมาก ลูกน้องแสนกระจอก เอาผมลืมบอกไปไอ้พวกลูกน้องนี้นะครับมันสามารถเก็บเงินให้เราได้ด้วยก็ดีนั่งนะ โปโป้เกยนี่ อย่าทำให้ตัวประกันต้องเจ็บ คนธรรมดา vs ซอมบี้ เอ้าตายแล้วเหรอ เอ้าตายแล้วเฉยเลย ล่าเบิด สวย สวย อ้าว ซ่าเหรอฮะ ซ่าเหรอฮะ ซ่าเหรอ อือหือ เติร์ดเติร์ดฉันคือหุ่นยนต์ โปโก้กาย อือหือ อุ้ยอุ้ยอุ้ยพังพัง งงงงว่าอะไรพัง เติร์ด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  ตื้อตื้อ